สวัสดีครับเด็กเก็บบอลวันนี้ เราจะพาทุกท่านไปพบกับรายการแข่งขันฟุตบอลเด็ก รายการใหญ่ระดับประเทศ SAT Football Thailand Championship U8 ชิงแชมป์ประเทศไทย ซึ่งรายการนี้ก็จะคัดเอาแชมป์ของแต่ละสนาม มาชิงความสุดยอดแชมป์ U8 หนึ่งเดียวในประเทศ แชมป์ประเทศไทยจะมีได้แค่ทีมเดียว โดยรายการนี้จะเป็นการชิงถ้วยรางวัลของผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี เดี๋ยวเรามาดูรายชื่อของแชมป์ในแต่ละสนามกันครับ บ้านโป่งวอริเออร์ จังหวัดราชบุรี สวัสดิ์บวรอะคาเดมี่ จังหวัดสงขลา ป่าตองซิตี้ จังหวัดภูเก็ต ซุปเปอร์ดราก้อน จังหวัดชลบุรี ฟัดบอยจากกรุงเทพมหานคร จิมทองสันฟาร์มอะคาเดมี่ กรุงเทพมหานคร งอบแดง FC จังหวัดกำแพงเพชร และทีมจังหวัดเชียงราย แชมป์ประเทศไทย U8 จะมีได้แค่ทีมเดียว 29-31 ตุลาคมนี้ ณ สนามอบจ.เชียงราย ทีมไหนจะเป็นแชมป์ประเทศไทย SAT Football Thailand Championship U8 ในปีนี้ ติดตามได้ที่นี่ เด็กเก็บบอล Channel อย่าลืมกดติดตามนะครับ